สภาพภัยแล้งที่เกิดขึ้นในตำบลอีปันเนี่ยค่ะเริ่มต้นด้วยระบบครัวเรือนนะคะ ซึ่งปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคมีปัญหาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็การเดินทางของประปาหมู่บ้านนะคะมีปัญหาเนื่องด้วยเดินทางมาระยะทาง 2 กิโล หลังจาก 2 กิโลแล้วกระจายน้ำน้ำก็เลยขาดแล้วก็ไม่เพียงพอในพื้นที่นะคะ ก็เลยเกิดปัญหาขาดน้ำอย่างรุนแรง รวมถึงเกษตรกรรมด้วยนะคะ ที่เกษตรกรใช้เพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นแปลงทุเรียนแปลงยางพาราหรือปาล์มน้ำมันนะคะ
นี่คือเสียงสะท้อนปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง และน้ำท่วมในช่วงหน้าฝน ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นประจำทุกปี น้องเฟิร์นนางสาวณัฐสรันสุขใจ หนึ่งในผู้เห็นปัญหาและคิดหาทางออกแก้ไข เพื่อพบหนทางสว่าง จึงลงมือค้นคว้าหาคำตอบ วิธีแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมด้วยตนเอง
จะทำยังไงให้เกิดความยั่งยืนของน้ำ ถ้าเราไปซื้อน้ำมา น้ำก็ต้องซื้อตลอดชั่วลูกชั่วหลาน หรือว่าเราจะใช้วิธีไหนดูดบาดาลน้ำลึก โดยไม่มีการเติม อันนี้ก็เกิดปัญหา น้องเฟิร์นก็เลยศึกษาทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ search หาข้อมูลว่าข้อมูลส่วนไหนที่ทำให้เราเกิดเชิงลึกถึงเรื่องน้ำ ธนาคารน้ำใต้ดินที่น้องเฟิร์นได้ไปเรียนรู้มาก็คือ เรียนรู้จากหลวงพ่อสมานสิริปัญโย ณ วัดอาหงศิลาวาสค่ะ โดยการศึกษาครั้งนี้ได้เดินทางขึ้นไปประมาณ 6 ท่าน หลังจากศึกษาธนาคารน้ำใต้ดินเรียบร้อย เราก็ได้ติดต่อท่านดร.โกวิทดอกไม้ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นศิษย์ขององค์หลวงพ่อสมานสิริปัญโย ท่านอยู่ที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เมื่อมีความรู้ความเข้าใจก็ลงมือปฏิบัติในพื้นที่ของตนเอง จัดโครงการธนาคารน้ำใต้ดินภาคประชาชนบ้านไสขลบในพื้นที่ของตนเองเมื่อเดือนกรกฎาคม 2563 นับเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแห่งแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยการจัดสร้างแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ โดยการอาศัยการดูดซึมของหินใต้พื้นผิวดินที่มีน้ำหรือการส่งน้ำบาดาลผ่านบ่อซึมจะทำให้น้ำบาดาลสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่นั่นเอง
ระบบธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ ทั้ง 3 ระบบศึกษาง่ายมากค่ะ ระบบธนาคารน้ำใต้ดินบ่อที่ 1 คือ ระบบธนาคารน้ำใต้ดินบ่อปิดค่ะ บ่อปิดก็คือการเติมน้ำลงดิน การขุดบ่อประมาณ 50 เซน ความกว้าง 50 เซน ความลึก 1 เมตร เพื่อที่จะยิงน้ำลงดิน ก็คือการเรียกว่าเปิดหน้าดิน เพื่อใช้น้ำฝนเติมลงดินนะคะ แล้วก็การวางของระบบธนาคารน้ำบ่อปิดเนี่ยค่ะ สามารถวางได้ในสวนไร่นา แล้วก็สามารถวางได้ทุกพื้นที่ฝนตกที่ไหนเก็บน้ำที่นั่นค่ะ รูปแบบที่2นะคะก็คือรูปแบบของบ่อเปิดค่ะ ลักษณะของบ่อเปิดนะคะก็คือการขุดบ่อสระหรือว่าขุดฝายน้ำธรรมดา แต่การขุดตรงนี้ก็คือมีการเจาะสะดือเพิ่มเติม การเจาะสะดือตรงนี้ก็คือเจาะสะดือให้เลยชั้นดินเหนียว เพื่อให้เจอหินอุ้มน้ำ หลังจากเจอหินอุ้มน้ำหรือหินทราย พื้นที่ภาคใต้จะเจอ2แบบนะคะ จะไม่เหมือนทางภาคเหนือหรือภาคอีสานที่น้องเฟิร์นไปศึกษามา คราวนี้หลังจากระวังระบบบ่อเปิด ขุดให้มีสะดือบ่อ ก็ถ้าอยากได้น้ำก็เราวางเป็นสามเหลี่ยมเมริด้า3จุด หลังจากนั้นน้ำก็จะผุดในพื้นที่ประมาณรัศมี1กิโลเมตรค่ะ ระบบที่3นะคะ ระบบที่3จะเป็นระบบ 2 in 1 นะคะ ระบบ 2 in 1 ก็คือระบบบ่อน้ำบ่อปิดและบ่อเปิดมารวมกัน ระบบบ่อปิดและบ่อเปิดมารวมกันอย่างไร ก็คือหลักการก็คือบ่อน้ำตื้นของชาวบ้านเรานี่เอง แต่ใช้นวัตกรรมเข้ามาบูรณาการก็คือบริเวณบ่อน้ำตื้นขุดแล้วก็ใส่หินแล้วก็ใส่ท่อเพื่อยิงน้ำลงดิน ระบบก็คือจะดูดน้ำขึ้นมาใช้ได้แบบบ่อน้ำตื้น แล้วก็สามารถ ดันน้ำลงเติมลงไปได้นะคะเขาเรียกว่าการเติมน้ำด้วยระบบบ่อปิด
ผลสำเร็จธนาคารน้ำใต้ดินของน้องเฟิร์นเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำในชุมชนทำให้เกิดต้นแบบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆมาศึกษาดูงานการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
นะครับ ส่วนมากพื้นที่ในบริเวณอำเภอพระแสงเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถเจาะบ่อบาดาลได้ เพราะว่า เจาะแล้วน้ำไม่มีนะครับ เลยทางน้องเฟิร์นเขาได้ตั้งธนาคารน้ำขึ้นมา ก็คือขุดบ่อต่างระดับ เก็บกักน้ำไว้ใต้ดิน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ต่างๆนะครับ และได้ลด น้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ เพราะว่ามีน้ำไหลลง พื้นดินด้านล่างมีช่องว่างของอากาศทำให้เก็บกักน้ำไว้ได้เยอะ
ในขณะที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ลงพื้นที่โครงการของน้องเฟิร์นพร้อมร่วมขับเคลื่อนธนาคารน้ำใต้ดินให้เป็นรูปธรรมเป็นแบบอย่างให้กับพื้นที่อื่นตามนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่จะแก้ไขปัญหาน้ำให้กับประชาชน
สุราษฎร์ธานีนะครับ ต้องฟื้นฟูในพื้นที่ที่แห้งแล้งที่ขาดน้ำ ผมมีโครงการในเรื่องการทำน้ำเกษตร วันนี้ถ้าทุกคนคิดว่าน้ำคือชีวิตเหมือนที่ผมสร้างไว้เนี่ยที่ผมพูดไว้เนี่ยวันนี้ทุกคนน่าจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องธนาคารน้ำ นะครับ ก็กว่า ผู้เชี่ยวชาญในการทำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย เพื่อมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงของชาวสุราษฎร์และผมก็พร้อมสนับสนุนงบประมาณนะครับส่วนที่ผม ทำได้นะครับทำได้เนี่ยผมมั่นใจว่าวันนี้ผมจะทุ่มเทให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ขาดน้ำนะครับ
ธนาคารน้ำใต้ดินอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากเรื่องไกลตัว หากได้ลองศึกษาลองลงมือทำอย่างจริงจังเช่นน้องเฟิร์นศูนย์เรียนรู้ธนาคารน้ำใต้ดิน บ้านไร่ภูวาติน ธนาคารน้ำใต้ดินภาคประชาชนบ้านไสครบตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่พร้อมให้คนเปิดใจได้เรียนรู้เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมอย่างจริงจัง ปราโมทย์ วีระสมถ่ายภาพ สุรชัยส้มเกลี้ยง ทีมข่าว NBT สุราษฎร์ธานี รายงาน